ไปคุณแสนะคะ จากนครปฐมค่ะ
ค่ะ
คุณแสอยู่ในสายแล้ว
ค่ะสวัสดีคุณถนอมคุณยินนี่ค่ะ
ค่ะ บอกว่าฟ้องชนะคดีแต่ยังไม่ได้รับทรัพย์สินของลูกหนี้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
ศาลตัดสินเรียบร้อยชนะเรียบร้อย
จะ
เป็นคดีแพ่งหรืออาญาหรือแพ่งอาญา
มันเป็น10 ปีแล้วอะค่ะ
โอ้10 ปี
ถามว่าเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาหรือแพ่งบวกอาญาคดีอะไรครับ
คดีอะไรอะตัว
ฟ้องเขาเรื่อง
คดีอะไรนะคดีดำคดีแดงอะไรนะ
ฟ้องเขาเรื่องอะไรครับ
อืม
แบบว่าเป็นฟ้องสอบฟ้องร่วมค่ะเพราะเขาเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ธนาคารให้ร่วมกับเขา
ฟ้องแพ่งถ้างั้นนะเป็นคดีแพ่งนะ
อืม
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่คดีอาญาไม่มีโทษจำคุกนะ
10 ปีแล้วใช่ไหม
จ้าจ้าเราเป็นเจ้าหนี้
เป็นเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ให้ชดใช้ปรากฏว่าตอนนี้
ค่ะ
พี่คำพิพากษาผ่านมาแล้วกี่ปี
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีครบ10 ปีแล้วดิ
จ้า
แล้วบังคับคดีอะไรเขาไม่ได้เลย
อืม
เขาวันนั้นเขามีหมายมาให้ว่าเราเนี่ยได้900,000 ฝ่าได้600,000 ฝ่าถ้าเรายังไงให้ไปกำกรมบังคับคดีถ้าไม่พอใจก็ให้อุทธรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อุทธรณ์จะรออย่างเดียว
อืม
เป็นคดีล้มละลายหรือคดีอะไร
ล้มละลายค่ะ
อ๋อ
อ๋อไปก็ไปติดต่อบังคับคดีทั้งนั้นนะติดต่อบังคับคดีแล้วครับ
ค่ะ
ไป
เพื่อขอรับเฉลี่ยหนี้
มัน ไปมาแล้วตอนนี้ว่าลูกนี่อ่ะเอกสารยังไม่ครบที่ร่วมกันอยู่นะ
งั้นก็ต้องรอใช่ไหมล่ะคะมันเป็นขั้นตอนใช่ไหมถ้าเอกสารยังไม่ครบ
มันจะมีคนอื่นด้วยใช่ไหมลูกเจ้าหนี้เจ้าหนี้สิไม่ใช่ลูกหนี้เจ้าหนี้ใช่ไหม
อืม
อาจารย์มีเจ้าหนี้ด้วยตอนนี้ว่าเขาก็บอกมาแล้วว่าเราได้เท่านั้นเท่านี้อ่ะคุณถนอม
เจ้าหนี้ที่จะได้รับการ
ค่ะ
ก็ต้องรอถ้างั้นนะ
เพราะเป็นฟ้องร่วมอะนะอืม
ก็ต้อง
โอ้
รอการเฉลี่ยทรัพย์
เหรอ
ค่ะ
ใช่รอการเฉลี่ยทรัพย์ตรงนี้มาชำระให้กับโจทก์ทุกคนนะครับว่าได้คนละเท่าไหร่คุณก็รู้แล้วคุณได้เท่าไหร่
โอ้
ใช่ค่ะตามที่เจ้าหน้าที่บอก
จ้าจ้าจ้า
แสดงว่าเขายึดอายัดทรัพย์มาได้แล้วนะครับ
เลย ค่ะ
จ้าจ้าเพราะเจ้านี้ได้ใหญ่เป็นธนาคาร
ติดต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ใช่ไหมคุณติดต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ใช่ไหม
จ้าจ้า
โอเคก็ตามนั้น
อืมค่ะ
จ้า
นะครับไม่มีอะไรไปจะอธิบายเพิ่มเติมถ้าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ